สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่นางหน่อยนะคะ ฝั่งนู้นกำลังอะไรกันไม่รู้ เป็นเต็มเต็ม พี่บุญคอง พี่บุญคองมีสาวๆแนบกลางจ้ะ อยู่ตรงกลาง อันนี้นี่นี่ลูกชายแล้ว โอ้ <laughs> ลูกชายเราหาเรื่องกับต้นสับปะรดแล้วค่ะ โอ้นักเลงจริง <laughs> มาหอดปานนี่ละเนาะ โอ้ พูดน่ะนอนกินพร้อมปฏิเถอะ โอ้มาขุมกันหมูเนาะ หมูเขาพักกันยืนโซเลเซเจ้าของนอนกินเลยแหม่ ต่อเวลานะคะ เวลา เปิดงานก็8 โมงนะ ดูดูค่ะดู โอ้โหซามานี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไม่พาไปอยู่กับเพื่อนๆเขานะคะ กลัวไปเตะเขาค่ะ จะเป็นหาวครั้งเนาะแห่งถือฝนแห่งหาวเนาะ ก็ยังว่าแห่งถือฝนแห่งหาว ก็ยังว่า ฝากโครงการนะคะทำคอกให้น้องบุญหลายจ่อยเราด้วยนะคะ เนาะฝากพ่อพ่อแม่ FC ด้วยนะคะ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยเนาะ เสร็จจากคอกจ่อยก็แบบว่า ก็จะได้ไปได้ช่วยน้องๆเชือกต่อไปเนาะ ที่เขาจะมีโครงการทำบ้านทำอะไร ช้างเยอะมากค่ะบอกเลย ไม่อยากจะขยับไปไหนเลย ฉันกลัวคุณได้ลืนฉันเลยใส่มานำ คุณว่าฉันยังไม่ตื่นคุณก็ยังไม่ตื่นนะ
อันนี้ฝันอยู่
อันนี้ฝันอยู่ใช่ไหม ฉันกำลังงัวเงียงัวเงียอยู่
ใจ บักใจ
ไก่มูบ่ได้ พี่เตมู
จ่อยขาหลังครับ จ่อยใกล้เพื่อนไม่ได้เดี๋ยวจ่อยจะเตะเพื่อนนะ
ฝนค่ะฝนปล่อยๆอย่าเอิญบุญหลายมันว่ามันมีสองคน จอยกับจอยมันอยู่เฮียงกันนี่เบิ่งจ้ะเออสวัสดีครับเออสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยมุนอุ่ยปุยอะ มิ่งมาเด้อมิ่งมาหาพี่แล้วมิ่งมา มาหาพี่แล้วมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ได้ยินดูเพื่อนเขาไปกินหมดแล้วจ่อยเข้าไม่ได้ค่ะ กลัวไปเตะเขา ดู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  โมโหแล้วโมโหแล้วพ่อไม่พาไปอุ้ย อุ้ยหายละไอ้หายแล้วหายแล้ว หายแล้วบัดนี้เก่าป้องไหนบัดนี้มันสิบ่ไปเฮ็ดเพิ่นบ่ ฮะ เออมันเข้าบ่ได้นั่นติ อยากไปค่ะอยากไปแต่ไปไม่ได้คือ ไม่รู้จะไปแทรกตรงไหนแล้วพ่อแล้วลูกชายเราขี้ดื้อด้วยค่ะ คิดหนักอยู่เนี่ย <laughs> คุยกันกับพ่อเบิร์ดอยู่ว่าจะเข้าตรงไหนได้ เอ้ยนี่นี่นี่หาแม่นกแก้ว เขาเคยอยู่ด้วยกัน ช้างแสดงด้วยกันเคยอยู่ด้วยกัน <laughs> เออในลูกชายเรา เออนะท่านนะ อ่ะค่ะก็ กินกัน ไอ มาทางพี่นะครับ มาหาจอยนะครับ ไป ไป ไปทางอ่ะดาวเขาสวนไปพุ่นล่ะ ดาวเขาสวนไปทางพุ่นเขาวะ เฮ้ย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  มันหลงเจ้าละมั้งเจ้าแต่งตัวรอโพด หลงเจ้า บ่ได้ครับใส่รองเท้าผ้าใบใส่แว่นตาดำปานนั่นครับ <laughs> อ่ะเหยียบ เออ กินได้บ่ล่ะลูก หนู มิ่งอยู่นู่นค่ะ นู่น น้องมิ่ง คือช้างแม่ลูกอ่อนนะคะ ต้องแบบว่าเราต้องเข้าใจกันนิดนึง เพราะว่า ลูกเราตัวเล็กแล้วยังไม่รู้ภาษาเนาะ บางทีอาจจะทำเขา เขาทำเราอะไรเงี้ย ระวังยาก เราต้องเซฟตัวเอง ก็ตอนนี้ก็คือมี ควานซุ้มแซมสันขวัญเมืองนะ ทิ้งสับปะรดมาให้กินเรื่อยๆ เอาป้อนเลย ป้อนเลย เออ เอาให้มันเลย
ปานสร้างให้เราสร้างเอาอะไร
เออ เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ นี่ค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังในการอิ่มในครั้งนี้นะคะ
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ซื้อหวยก็ให้ถืกเลข
ซื้อหวยถืกเลข ซื้อเลขถืกลอตเตอรี่ป่ะ อันนี้ก็ศรีจันทร์นะ ศรีจันทร์ของควานเอ็ม น้องเพิ่งมาแล้วน้องอาจจะแต่แบบว่าตื่นๆ หน่อย
นี่ของสร้างครับ ของคนตรงนี้
ผู้อยู่เบื้องหลังการอิ่ม <laughs> เพราะว่ารู้ว่าลูกชายเราเข้าไม่ได้แล้ว ลูกชายเราที่ดู
โอ้ พังสมหญิงก็มานี่หว่า
ผู้ใด
นี่อาจารย์เอ็ม
บอ
อาจารย์เอ็มมันเสืออะไรไล่
บอเห็น
ออกหายเด้อ สร้างหายเด้อนี่
สร้างหายเด้อค่ะ สร้างหายยับออกเด้อค่ะ ศรีจันทร์มา ศรีจันทร์มา แต่ว่า ควันตกมันอยู่ใสเยอะ <laughs> ควันตกมันอยู่ใส โอ้ คุณ ทำไมคุณไม่ดูศรีจันทร์เลยนะ คุณทำไมกินแต่ผู้เดียว คุณไม่ชวนเลยนะ สุดนอน <laughs> ขอบคุณนะคะ FC จากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวกิน อร่อย ก็ จ่อยเป็นอาหารของเกินค่ะพอดีได้ FC จากต่างประเทศ ดึงเข้ามาร่วมงาน ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เตะแล้ว ก็คือสับปะรดเนี่ยลูกชายเรามันยังไม่สุกด้วยแหละลูกชายเราก็จะไม่กินนะคะ ถ้าสุกๆนี่น้องก็จะเห็นน้องกินอยู่เพราะว่ามันหวานนี่มันน่าจะออกเปรี้ยวๆจ่อยไม่กิน ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราเข้าข้างในไม่ได้ลูกชายเราขี้ดื้อ มึงเดี๋ยวล่ะ ขี้ดื้อขี้ดื้อ สนใจผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องบุญหลายจ่อยก็สามารถที่จะสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ฝากพ่อแม่แม่ FC ด้วยละกันนะคะ ทำไมคุณต้องจูงกันด้วยคะ กลัวหลงบ่ แหม <laughs> พี่พลอย อย่าเฮ็ดพี่เด้อลูกเด้อ โซนกันนะโอ้ถอยดูลูกกูย่านโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมาโอ้ยพลอยเอ้ยพลอย <laughs> มีแต่คนยานไปตะลุต้นมามีหมู